เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมทำไมบางคนเนี่ยพยายามทำออนไลน์แทบตายเลยนะ แต่ก็ไม่ดังไม่ปังสักที วันนี้เราจะมาแกะรอยกันครับ กับหลุมพรางสองอย่างที่โค้ชแบงค์สุภกฤษเขาชี้เลยนะว่านี่แหละ คือศัตรูตัวร้ายที่ขวางทางความสำเร็จของคนทำออนไลน์ส่วนใหญ่อยู่ คำถามนี้เลยครับ น่าจะเป็นคำถามคาใจของใครหลาย ๆ คนเลยเนาะ คือโพสต์ก็โพสต์แล้ว คลิปก็ทำแล้ว แต่เอ๊ะทำไมยอดวิวมันนิ่งสนิทเลย หรือทำไมมันเปลี่ยนเป็นยอดขายไม่ได้สักที คำตอบของเรื่องนี้นะ บางทีมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลยครับ ใช่แล้วครับคำตอบทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในศัตรู หรือจะเรียกว่ากับดักก็ได้นะ แค่ สอง ข้อนี้เท่านั้นเอง เป็น สอง ข้อที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันเลยนะครับ แต่เชื่อไหมว่ามันให้ผลลัพธ์เดียวกันเป๊ะเลย นั่นก็คือความล้มเหลว ศัตรูสองตัวที่ว่านี้จริง ๆ แล้วมันคือชุดความคิดที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ แต่ก็นั่นแหละ ทั้งคู่กลายเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงฝันในโลกออนไลน์ เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า มาดูกับดักตัวแรกกันเลย ศัตรูตัวนี้เนี่ยนะ หน้าตาเหมือนจะหวังดี แต่จริง ๆ แล้วร้ายกาจที่สุดเลยครับ นั่นก็คือสาย perfectionist หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ คนที่ต้องรอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบเป๊ะๆก่อน ถึงจะยอมลงมือทำ อาการของคนกลุ่มนี้จะชัดเจนมากเลยครับ คือในหัวจะมีแต่คำว่า เดี๋ยวก่อน ตลอดเวลา เอ๊ะรอให้พร้อมกว่านี้อีกนิดนึง รอให้กล้องมันดีกว่านี้ก่อน รอให้สคริปต์มันเป๊ะกว่านี้อีกหน่อย สุดท้ายแล้ว การรอนี้มันไม่มีวันสิ้นสุดหรอกครับ แล้วนี่คือความจริงที่อาจจะเจ็บปวดหน่อย แต่ต้องยอมรับครับว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบอยู่จริง ถามว่าทำไมใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าแพลตฟอร์มอย่าง Facebook หรือ TikTok เนี่ยเขาเปลี่ยนตลอดเวลาเลยครับอัลกอริทึมเปลี่ยนทุกวัน สิ่งที่ work สุดๆ ในวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้ การรอให้มัน perfect เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับการรออะไรที่เป็นไปไม่ได้นั่นเอง แล้วประเด็นสำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ต้นทุนที่แพงที่สุดของการรอเนี่ยนะ มันไม่ใช่เงินเลยครับ แต่คือโอกาสที่เสียไปแบบกู่ไม่กลับ ในขณะที่ใครบางคนกำลังลังเลกำลังรอ คู่แข่งของเขาได้เริ่มไปแล้วครับ เริ่มเก็บข้อมูล เริ่มเรียนรู้ไปแล้ว ลองดูตารางนี้เปรียบเทียบกันชัดๆ เลยครับ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งใช้เวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะ เพื่อเตรียมตัวให้มัน perfect ที่สุด ในเดือนเดียวกันนั้นน่ะคู่แข่งของเขาเริ่มทำไปแล้ว ได้ลองผิดลองถูก ได้เรียนรู้จากข้อมูลจริง ๆ แล้วว่าคนดูชอบอะไรไม่ชอบอะไร เผลอๆได้ลูกค้าไปแล้วด้วยซ้ำพอคนที่รอครบเดือนแล้วบอกว่าโอเค ฉันพร้อมแล้ว เขาอาจจะตามคลิปแรกของคู่แข่งยังไม่ทันเลยด้วยซ้ำครับ เพราะอีกฝั่งเขาพัฒนาไปไกลลิบแล้ว โอเคครับ นั่นคือศัตรูตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ทำให้หลายคนไม่ได้เริ่มสักที ทีนี้มาดูตัวที่ สอง กันบ้าง ตัวนี้เนี่ยนะอยู่คนละขั้วกับตัวแรกเลยครับ นั่นก็คือกลุ่มคนที่เริ่มทำจริงนะ แต่ไม่เคยพัฒนาต่อเลย คนกลุ่มนี้ต้องบอกว่าขยันเลยนะ ลงคลิปตลอดสม่ำเสมอมาก แต่ มันเป็นความขยันที่น่าเสียดายครับ เพราะมันเหมือนขยันผิดที่อ่ะ การแค่ทำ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 ไปอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอหรอกครับในระยะยาว ถ้าไม่เคยเรียนรู้จากสิ่งที่ทำลงไปเลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการย่ำอยู่กับที่นั่นแหละครับ ความผิดพลาดของคนกลุ่มนี้เนี่ยมาจาก สี่ ข้อนี้ล้วนๆเลยครับ หนึ่ง คือไม่เคยกลับไปวิเคราะห์เลยว่า เอ๊ะ คลิปที่ลงไปคลิปไหนมันปังเพราะอะไร แล้วคลิปไหนมันแป๊กเพราะอะไร สอง คือไม่พยายามทำความเข้าใจเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนดูเขาอยากดูอะไรกันแน่ สาม ไม่เคยเอาสิ่งที่เรียนรู้มาต่อยอดคอนเทนต์เลยทำแบบเดิมไปเรื่อยๆ และสุดท้ายข้อ สี่ คือ กลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆครับ แล้วจุดนี้แหละครับที่น่าเสียดายที่สุดเลย เพราะอะไรเนี่ยแหละครับ เพราะข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกออนไลน์ คือการทดลองทำสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ การลองลงคลิปแนวใหม่ๆ มันไม่ได้ทำให้เสียเงินเพิ่มสักบาท แต่คนกลุ่มนี้กลับทิ้งข้อได้เปรียบสุดๆ ข้อนี้ไปซะเฉยๆเลย ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่า เออ การรออย่างเดียวก็พัง การลงมือทำแบบไม่คิดก็เจ๋ง เอาแล้วทางที่ถูกมันคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือ การเอาสองอย่างนี้แหละครับ มาผสมกันให้ลงตัว ในวงจรที่เรียกว่า ลงมือทำและวิเคราะห์ครับ ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบกันนะครับ มันสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีมากเลย ไม่ว่าจะเอียงไปทางซ้ายสุดโต่งคือสาย perfect จนไม่ได้เริ่ม หรือจะขวาสุดขั้วคือสายทำไปเรื่อยๆ แต่ไม่เคยพัฒนา เห็นไหมครับว่าปลายทางสุดท้ายมันคือความล้มเหลวเหมือนกัน ส่วนนี้คือวงจรแห่งชัยชนะครับ ง่ายๆเลยนะ หนึ่ง. เริ่มทำไปก่อนเลยครับ ไม่ต้องรอ perfect สอง. พอทำไปแล้วให้กลับมาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น สาม. เรียนรู้จากมันครับ แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น และ สี่. ข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือทำซ้ำวนลูปนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับ คือหัวใจของการเติบโตในโลกออนไลน์เลย มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดกันแล้วนะ ทั้งหลุมพราง ทั้งทางรอด ทีนี้เราลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจ เพื่อเอาไปปรับใช้กันดีกว่าครับ นี่คือ สี่ ข้อที่ต้องจำให้แม่นเลยครับ ข้อแรก ความสมบูรณ์แบบเป็นแค่ภาพลวงตาในโลกออนไลน์ ไม่มีอยู่จริง ข้อ สอง. การลงมือทำแบบไม่วิเคราะห์ ก็คือการย่ำอยู่กับที่นั่นเอง ข้อ สาม. ความสำเร็จจริงๆ เนี่ยมันมาจากวงจรของการทำและพัฒนาไปเรื่อยๆ และข้อสุดท้าย การทดลองคือเครื่องมือที่ต้นทุนต่ำที่สุด แต่ให้ผลตอบแทนสูงสุดที่เรามีครับ อย่ากลัวที่จะใช้มัน และสุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดที่น่าจะลองกลับไปถามตัวเองดูก็คือ ระหว่างสายสมบูรณ์แบบที่ไม่กล้าเริ่มสักทีกับสายทำไปเรื่อยที่ไม่เคยยอมพัฒนา ตอนนี้เรากำลังติดกับดักข้อไหนอยู่กันแน่ เพราะการที่เรารู้ว่าตัวเองติดอยู่ตรงไหน นั่นแหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการหลุดพ้นจากมัน